สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชน อยู่กับผมขจรศักดิ์ เทาเจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ เราคงจะ ช่วงนี้วันนี้รายการนี้อย่างเลยเนี่ยของงดเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจ เพราะว่าตลอดทั้งวันนี้คงมีการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจกันมหาศาลแล้วนะครับ แต่ว่าหัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะครับ เราจะเริ่มไปอย่างทีละหัวข้อหัวข้อก่อนนะครับ เอาหัวข้อกกตก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับก็รู้กันดีนะครับว่าทางด้านของกกตนั้นก็อาจจะเรียกว่าถึงคราวอับจนกันเลยทีเดียวว่าจะไปยังไงต่อ เมื่อมีการเชิญตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยมาคุย แต่ดูเหมือนว่าจะมีการเลื่อนกันไปเลื่อนกันมา และเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาก็มีการคุยกันถึงเรื่องของธรรมะแทนนะฮะนี่เป็นการเปิดใจของเอ่อทางด้านของกกตนะครับ ล่าสุดแล้วทางด้านของกกตสรุปนะครับใน แปด จังหวัดภาคใต้ ประกอบด้วยสงขลาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงชุมพรตรังกระบี่และก็ภูเก็ต ปรากฏว่าใน แปด จังหวัดนั้น ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งไม่มีผู้สมัครสสแม้แต่คนเดียวนะครับ ขณะเดียวกันก็มีอีก ยี่สิบสอง เขตใน สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศที่มีผู้สมัครสสเพียงคนเดียว และนับจากนี้ไป กกตจะทำอย่างไรนะครับ ดูเหมือนว่า กกตถูกกดดันทุกด้าน วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาไขปริศนานี้นะครับ ท่านเป็นนักวิชาการอิสระทางด้านของรัฐศาสตร์ ขอต้อนรับอาจารย์สมชายศรีสุนทรบัวหารครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับมาถึงเดดล็อก ไปไม่ออกเลยทางด้านของกกต ถ้าอาจารย์เป็นกกต อาจารย์จะทำอย่างไรดีครับ
ถามว่าเป็นกกตตอนนี้ทำ
ขณะนี้เนี่ย เออ
เมื่อดูแล้วต้องต้องต้องแนะนำผมผมเคยบอกไป เอ่อ ก่อนหน้านี้แล้วที่มามาจัดมามารายการก่อนหน้านี้ สิ่งที่เรียกร้องแล้วก็ฝากกกตไว้ในช่วงนั้นก็คือ กกตต้อง ลาออกทันที
ต้องลาออกทันที แต่อาจารย์บอกตั้งก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก่อนที่จะมีการรับสมัครเลยซ้ำว่าในสถานการณ์คุณจะต้อง
ครับ
กกตก็เห็นใจว่าเพิ่งมารับตำแหน่ง
ร้อน
เพิ่งมารับตำแหน่งแล้วก็อยากจะปฏิบัติหน้าที่พอรับตำแหน่งก็อยากจะปฏิบัติหน้าที่
อ่า ครับ
แต่พอปฏิบัติหน้าที่ก็ดูจะมีปัญหาฉะนั้นนั้นกกต ทั้งหมดนะฮะทั้งห้าท่านเราต้องไป ต้องต้องอย่าศึกษาแค่แค่ระเอ่อเอ่อพระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้ง
ครับ
ที่เรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
นี่นะ ไม่ใช่ไป ไปศึกษาแค่ตรงนั้น แล้วก็ เอ่อแล้วก็ กรรมวิธีถึงศึกษากรรมวิธีวิธีการปฏิบัติ ในการจัดการเลือกตั้งไม่ใช่แค่นั้น
ครับ อืม
ไม่ใช่มัวจะไปศึกษาพอเมื่อมัวไม่ศึกษามันก็ก้มหน้าศึกษาแต่ระเบียบวิธีปฏิบัติ
อืม
โดยไม่มองมองสถานการณ์ปัจจุบันว่า
ครับ
ในสถานการณ์ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
แต่ถ้ามองสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปอ่านเลยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
ครับ
ว่าเขาจะต้องทำอะไรกันบ้างยังไง
อืม
เห็นไหม มันทำไม่ได้ ว่าต้องยอมรับตัวทั่วกันเดี๋ยวนี้คนเขายอมรับกันทั่วประเทศไม่ใช่ไม่ยอมรับ
ครับ
ว่าประเทศนี้มีปัญหา
อืม
ประชาชนเขาไม่พอใจ
ครับ
รัฐบาล โดยเฉพาะรัฐบาลรักษาการเนี่ย
อืม
เขาไม่พอใจ
ครับ
ไม่พอใจที่จะให้มีการเลือกตั้ง เพราะนั้นกลไกที่จะขับเคลื่อนเรื่องการเลือกตั้งต้องหยุด
ครับ
หยุดอย่างไรล่ะ ถ้าหยุดโดยไม่ปฏิบัติหน้าที่นั่งคาตำแหน่งอยู่อย่างนี้คุณก็ต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
ก็ต้องผิดกฎหมายซึ่งตอนนี้พรรคพรรค พรรคอะไร
ครับ พรรคเพื่อไทย
ผมไม่อยากเอ่ยนะ
<laughs> เอาให้ผม ให้ผมเอ่ยแทน
ไอ้พรรคเนี่ย
อ่า
ก็พยายามที่จะ จับผิดกกตอยู่
ครับ
แล้วก็มีดูดูเหมือนจะมีหลายเขตเลือกตั้ง
ก็พรรคเพื่อไทยพร้อมพงศ์บอกว่า ถ้าวันที่หกนี้เนี่ย ยังไม่ สามารถทำอะไรได้นะครับ จะฟ้องศาล จะฟ้องกกตเนี่ย
เขาก็ฟ้องไอ้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ก็คือว่าทำมานั่งคาตำแหน่งโดยไม่ทำหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือทำโดยไม่โดยผิดพลาดอย่างนี้คุณก็จะผิดอยู่เรื่อยๆไงผิดซ้ำผิดซาก
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามแล้วก็ตามทีแต่คุณนั่นแสดงว่าคุณไม่ดูสภาพการ สภาพสถานการณ์จริงๆของบ้านเมืองนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลับหูหลับตาคิดว่าบ้านเมืองนี้อยู่ในภาวะปกติ
อาจารย์ครับ อาจารย์เตือน เตือนกกตก่อนหน้านี้ แต่ถึงณเวลานี้เนี่ย
แล้วยิ่งยุ่งไปใหญ่ไง
อาจารย์เขาลาออกทันไหม
ก็ต้องรีบลาออกอ่ะทันไม่ทันก็ถูกบ้างจะโดนบ้างก็ต้องก็ต้องไปแก้กันในศาลถ้าเขาฟ้องก็ต้องไปแก้ตัวว่าพยายามอย่างที่สุดแล้ว ที่จะปฏิบัติหน้าที่
ก่อนหน้านี้ ทั้งห้าได้โยนกลับไปที่รัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลก็โยนกลับมา
มันโยนกลับไม่ได้มันโยนกลับไม่ได้เพราะรัฐบาลเขารักษาการ
อ๋อ
แล้วรัฐบาลเขาโยนกลับรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลไปประกาศ
ครับ
กฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่หรือกฤษฎีกาในการเลื่อน กำหนดการเลือกตั้งมีกฤษฎีกาออกมาใหม่ทูลเกล้าใหม่
ครับ
แล้วก็โปรดเกล้าลงมาใหม่เนี่ย
อืม
เขาไม่ทำหรอก
ครับ
เพราะว่าเขาต้องการโยนเพราะว่าเขาต้องการโยนปัญหาทั้งมวลเนี่ยในการเลือกตั้งให้กับกกต.ให้คุณทำหน้าที่ คุณก็ต้องไปทำหน้าที่เจรจากับชาวบ้านขอร้องกับชาวบ้านอย่าให้เขามาคัดค้าน
ครับ
อย่าเขามาปิดกั้น สถานที่รับสมัคร
ครับ
เป็นหน้าที่ของกกต.ทั้งนั้น
อืม
กกต.จะมีมือไม้ยังไงไปทำเลยจะขอกำลังตำรวจทหารนี่เขาก็ทำนี่
ก็พยายามอยู่แต่ก็
ขนาดย้ายย้ายที่ทำการเลือกเอ่อรับสมัครเลือกตั้งเข้าไปอยู่ในค่ายตชดเห็นไหม
ก็ทำแล้วส่งส่งฮอไปรับก็ทำแล้ว
ก็ทำแล้ว เอาฮอไปรับก็ทำแล้วก็ถูกฟ้องไล่เบี้ยกันอยู่นี่เพราะเพราะฮอไปไปรับเฉพาะพรรค
<laughs> ครับ
พรรคเดียวใช่ไหม
ครับ
ผู้สมัครของพรรคการเมืองเดียว
อ่า
แต่อีกสามสิบกว่าพรรคหรือยี่สิบกว่าพรรคเขารออยู่
ครับ
พอรออยู่ก็ ไม่ไปรับเขาที่จริงมันต้องเพื่อความชอบธรรมมันต้องไปรับทั้งหมด
อืม ครับ อาจารย์ครับ ปรากฏว่าวันนี้ สาม มกราคมนะครับ กกต.ก็ออกมายืนยันว่าไม่ลาออก
ก็ยืนยันไปคุณก็ไม่ลาออกไปก็คาราคาซังกันอยู่อย่างนี้
ครับ
ทำไมถึงไม่ลาออก ต้องถามตรงนี้ ทำไมถึงไม่ลาออก การปฏิบัติหน้าที่มันปฏิบัติไปไม่ได้แล้วคุณหาทางออกหน่อยซิว่า มีพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญมีหมวดว่าตราว่าด้วยการจัดการเลือกตั้ง
ครับ
ตรงไหนที่มันจะสามารถแก้ เดินไปได้ มีคนเสนอเยอะ
อืม
ว่าให้สมัครออนไลน์ได้ไหม
ครับ
ในการสมัคร ก็ทำไม่ได้อีกจนบัดนี้ล่วงเลยเวลา
เลยมาแล้ว
รับสมัคร
ก็
คุณจะทำยังไง
ครับ
เพราะกฎหมายไม่เปิดช่องไว้
อืม
ทางที่ดีก็คือก็ต้องเดินหน้าเข้าหาประชาชน มาร่วมกับประชาชน
อาจารย์ครับ ถ้าสมมติว่ากกต.ก็ยังดึงดันไปแล้วให้ซื้อเวลาไปเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อ เมื่อมี ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งไม่มีผู้สมัครสสแม้แต่คนเดียว ขณะที่อีก ยี่สิบสอง เขตเนี่ยก็ใน สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศก็มีผู้สมัครสสเพียงคนเดียว กรณีนี้เนี่ย ก็จะไปวัดกันเลยว่ายังไงเสียก็ไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนจากสสทั้งหมด ห้าร้อย คน ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
บอก
อย่างนี้มันก็เดดล็อกอยู่แล้วด้วยตัวมันเองหรือเปล่าครับ
แล้วก็ มันแน่นอนเพราะคุณไปเปิดตำราเปิดพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเปิดรัฐธรรมนูญดูหรือเงื่อนไขกติกาเนี่ยเขาไม่มีให้คุณหรอกเพราะว่านี่สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์พิเศษ
ไม่ปกติ
มันเป็นสถานการณ์ไม่ปกติ
ครับครับ
เมื่อไม่ปกติคุณจะมัวคลาคาซังอยู่เพื่อจะให้คุณจะได้ใช้เงิน สามพันแปดร้อย
ล้าน
ล้าน ในการเลือกตั้งครั้งนี้คุณก็ มันก็ใจดำอำมหิตเกินไปที่จะผลาญชาติที่จริงแล้ว
ครับ
เงินนี้เป็นเงินของประชาชนแล้วก็ในระบบ
อืม
ในระบบเลือกตั้ง
ครับ
ที่ ไม่สามารถที่จะผลิตเอานักการเมืองที่โปร่งใสที่มีจริยธรรมออกมาได้เนี่ย
ครับ
นะผลิตมาก็แต่ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นักการเมืองที่เลวๆออกมาเนี่ย
อืม
นะ มันก็ยิ่งการใช้จ่ายเงินก็ยิ่งไม่คุ้มค่ามองถึงความคุ้มค่านะ
ครับ
นี่คือหลักธรรมาภิบาลอันหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์นะอาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปคิดถึงหลังจากนี้เลย หยุดลาออกไปเลย หมายถึงว่าผมจะได้ไม่ถามอาจารย์ต่อว่า แล้วถ้าดึงดันต่อไปแล้วจะเกิดผลอะไร ใช่ไหมอาจารย์ ก็คือปล่อยเลย ให้ให้หยุดให้ลาออกไปเลย
ความเสียหายมันจะได้ไม่เกิดขึ้นมากกว่านี้
ครับ
บาดแผลของประเทศบาดแผลของแผ่นดินจะได้ไม่ไม่ไม่ ไม่เหวอะหวะมากกว่านี้จนยากที่จะเยียวยา และสิ่งเหล่านี้ที่คุณนั่งอยู่นี่คุณนั่งทับ ทุกข์ของประชาชนทุกข์ของประเทศทั้งนั้น
ครับ
ถ้าที่คุณดึงดึงดันอยู่อย่างนี้ ยังยื้อเก้าอี้อยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็ลังแต่จะเกิดผลเสียหายอย่างน้อยก็เกิดผลเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินถึงสามพันแปดร้อย
ครับ
ล้านบาท
อืม
มันเป็นเงินของประชาชนแล้วเงินที่จะพัฒนาประเทศชาติ แล้วมันไม่คุ้มหรอกครับที่จะที่จะระบบการเลือกตั้งในปัจจุบันเนี่ยระบบที่มันล้าสมัยแล้วก็มีจุดอ่อนมากมายเนี่ย
ครับ
นะถ้าเราปฏิรูประบบการเลือกตั้งใหม่แล้วค่อยมามีการเลือกตั้งเนี่ยผมอธิบายให้กับลูกศิษย์ลูกหาอธิบายให้คนหลายคนแม้กระทั่งพวกเสื้อแดงนะ ก็ยังพยายามอธิบายเขาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ระบบไอ้ที่ต้องปฏิรูปเปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้งอ่ะมันก็เหมือนกับเราเรา เปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่สำหรับการเครื่องลงสีอ่ะ
ครับ
เรามีข้าวพันธุ์ดีอยู่แล้วเม็ดข้าวพันธุ์ดีที่พร้อมที่จะสีออกมาเป็นข้าวสารเม็ดสวยงาม
อืม
แต่พอใช้เครื่องในระบบเก่าคือระบบการเลือกตั้งเก่าเนี่ย เม็ดข้าวพันธุ์ดีใส่ลงไปเนี่ย
ครับ
มันก็ยังหักเสียหาย ข้าวก็ไม่น่ากินเม็ดไม่ว่าจะพันธุ์ดีขนาดนั้นเม็ดมันก็ออกมาไม่สวย
ครับ
มันก็จะไปเป็น ข้าวหักข้าวปลายข้าวเอ่อ อะไรอีกเยอะ
ครับ
นี่เรียกว่าคุณภาพของเครื่องจักรที่มาสีข้าวมันไม่ดี ไอเรามาเปลี่ยนรูปปฏิรูปก็เพื่อจะให้เครื่องจักรเนี่ยมันมันดี
ครับ
มันเหมาะสม เมล็ดข้าวพันธุ์ดีข้าวเปลือกพันธุ์ดีใส่เข้าไปมันผลิตออกมาได้ข้าวเม็ดสวยงาม
ครับ
ประชาชนนะมีความหอมน่ากิน อย่างเนี้ยมันทันสมัยมากกว่า
อาจารย์ก็บอกว่าอ่ะปฏิรูปก่อนแล้วค่อยไปเลือกตั้ง
ก็นั่นแหละก็คือเปลี่ยนระบบ ไอ้ปฏิรูปปฏิรูปหลายอย่างนะ
เออเออ
แต่ว่าอันดับแรกเฉพาะหน้าเนี่ย
ครับ
มันต้องปฏิรูประบบการเลือกตั้งก่อน
อาจารย์แต่ทำไมคุณธีรวัฒน์ธีระโรจวิทย์กกตด้านกิจการพรรคการเมืองเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องของการให้ผู้บริหารสองพรรคการเมืองใหญ่ต้องมานั่งคุยกันเพื่อหาทางออก แล้วก็คุณสมชัยก็พูดถึงเรื่องของ คือยังเชื่อว่ามันยังมีทางออกอยู่ด้วยการถอยคนละก้าว เขาเขาใช้ตรรกะอะไรคิดอาจารย์
ตรรกะคิดในเรื่องความขัดแย้งของประเทศนี้เป็นแค่เป็นความขัดแย้งของสองพรรคการเมือง
ครับ
ก็คือระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ตรรกะความคิดอย่างนี้เป็นตรรกะความคิดที่ไม่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
มันมองปัญหาของประเทศไม่ไม่แตกไม่ใช่ปัญหา ประเทศนี้ที่มีปัญหาขัดแย้งอยู่มันไม่ใช่ปัญหาของพรรคการเมืองสองพรรคขัดแย้งกัน
แต่เขาก็บอกอีกว่ากกตก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของกกตจริงๆแล้วการเจรจาไกล่เกลี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่ของกกตอีก เนี่ยผมถึงมองว่าแล้วตกลงใครจะต้องมาคลายปัญหานี้
ไอ้ปัญหาอย่างนี้ก็ต้องให้ประชาชนไงแก้ปัญหาคุณวางมือสิวางสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับประชาชนแล้วมาร่วมกับประชาชนในการปฏิรูป
อืม ครับ
ในการปรับปรุงระบบในการแก้ไขระบบการเลือกตั้งว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่คุณออกจากระบบนั้นก่อน
ครับ กกตออกจากระบบก่อน
คุณอย่ามาขยันตอนนี้ เพราะเครื่องเก่าเนี่ยมันสีข้าวไปไม่คุ้มหรอก
ครับ
ลงสีลงเนี่ยมันไม่คุ้มค่าไฟก็กินมาก
ครับ
นะแถม สีออกมาแล้วข้าวมันก็ไม่ได้เม็ดดีมันก็หักหัก
ครับ
ใช่ไหมมันก็สูญเสียมากกว่าความคุ้มค่ามันไม่มี มันมีปัญหาต้องยอมรับว่าการเลือกระบบการเลือกตั้งเรามีปัญหาเลือกตั้งมาแล้วได้คนไม่ดี
ครับ ครับ
ทำทำยังไงจะปรับรูประบบเปลี่ยนแปลงระบบคุณมาช่วยกันคิดตรงนี้
ลาออกแล้วก็ปล่อยให้ประชาชนจัดการของเขาเอง
แล้วมาเข้าร่วมขบวนการประชาชนแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนปฏิรูประบบเลือกตั้งคุณมาช่วยกันตรงนี้
ครับ อาจารย์ครับทีนี้ว่าสมมุติว่าเขาลาออกจริงๆประชาชนก็ จัดการด้วยตัวเขาเองขณะเดียวกันมีประชาชนกลุ่มหนึ่งต้องบอกว่ามวลมหาประชาชนที่เขาจะพยายามมีการปฏิรูปแต่ในขณะเดียวกันเอาอีกแล้วนปชเอ่ยรัฐบาลเอ่ยก็พยายามจะสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้อง อำนาจของตัวเอง
ก็เดิน
แล้วก็โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยอาจารย์ล่าสุดเนี่ยมีการตั้งรางวัลจากขวัญชัยไพรพนาบอกว่าอ่ะมีการระดมเงิน ห้าแสน บาทแหมคุณสุเพื่อจะล่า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 เอาใครจับตัวคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้จับเป็นได้ห้าแสนผมไม่แน่ใจว่าถ้าจับตายนี่ได้หนึ่งล้านหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือมีการประกาศออกมาชัดเจนจากขวัญชัยไพรพนานะครับ